สวัสดีชาวตะการทุกคนนะครับอยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกรรมในส่วนของนี่ครับวงแหวนยี่สิบห้าปองนะครับ สะสมนะแลกรับรางวัลในร้านค้านะครับใครสนใจจับจ่ายใช้สอยได้นะมี Extreme ด้วยนะครับอืม ส่วนตัวมองว่าโอเค ก็ใช้ได้นะในตู้นี้นะเผื่อใครสนใจนะครับ น่าน่าสนใจดีน่าสนใจ จับจ่ายใช้สอยได้นะ ก็ในส่วนของกล่องการันตีสกินถาวรเก้าสิบเก้าคูปองนะครับ อืม ก็ ultimate ก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะตาลเชิญ skin สุดปัง เก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาลเชิญ skin สุดพิเศษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจใจสอยได้นะ ผมอาจจะไม่มีดวงเลย ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยแจกฟรีเสื้อ อาร์ วี นะครับ Limited นะครับ Edition เนาะผู้ร่วมงานออฟไลน์ สี่พัน คนแรกเนาะวันที่ สิบเก้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะ สิบเก้า ก็จะเป็นเสื้อสีดำนะ ยี่สิบ จะเป็นเสื้อของโฮโจฮิเมะใช่ไหม อืมของคิกซี่นะสวยมากทั้งสองตัวเลยผมน่าจะได้ไปทั้งสองวันนะครับ เราเสื้อ ก็อัปเดตกรรมมันอาจจะเร็วไปหน่อยเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนก็แล้วกันนะครับ ไอเทมประมาณแบบนี่นี่ไอเทมจำกัดเวลาก็ยังมีอยู่นะ ก็มาดูได้นะครับในส่วนของส่วนประกอบนะ อืมมาดูได้มาดูได้ นี่นะครับ นี่นะ ชุดและท่าเต้นเขาจะแยกไว้ให้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับก็มาซื้อชุดกับท่าเต้นแยกได้ ถ้าเราไม่มี skin ก็ ซื้อชุดนี้ไปด้วยแล้วก็ท่าเต้นไว้ด้วยก็ได้ครับจะคุ้มกว่าเนาะสองสี่เก้านะครับเพราะถ้าซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมันบวกแค่อีกห้าสิบปองมันก็ได้สองสี่เก้าแล้วไงเราก็ได้ไม่ต้องซื้อหนึ่งเก้าเก้ากับเก้าเก้า เพราะถ้าซื้อสองแพ็คนี้มันจะเป็นสามเออสองเก้าเก้าใช่ป่ะล่ะเออสองเก้าแปดดิ อืม มันก็จะแพงหน่อย ส่วนลูกแก้วก็ยังไม่ไม่มี ตัวแรกอัปเดตมานะครับ ผมดองไว้สี่สิบสองนะลูกแก้วไอ้ผลึกกันเวลาผมมีสองอันแล้วไงก็ยังไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้ ร้าน วี พี อ่ะ ร้าน วี พี ยังไม่มีอัปเดตใหม่ ต้องรอแล้วกันนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อีกอันหนึ่งแล้วกัน ก็ในส่วนของนี่นี่นี่กีฬานะครับ ทำภารกิจรับกรอบโปรไฟล์ฟรีนะ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับประชาสัมพันธ์คร่าวๆแบบนี้กันนะครับสำหรับการประชาสัมพันธ์รอบนี้ก็เดือนสิบ ก็ กำลังที่จะขึ้นเร็วๆนี้ครับเดือนที่กำลังจะขึ้นเร็วๆนี้นะ ก็ collab ของ Demon Slayer กลับมาแล้วเนาะส่วนเดือนสิบเอ็ดใครที่ คิดว่าเดือนสิบยังไม่อยากเติม Demon ก็เก็บงบประมาณไว้นะครับจะได้ไปเติม collab ใหม่ อันนี้ไม่ได้ขัดขานะแต่แบบว่าบางคนเขาก็มีคนที่ชอบ Demon Slayer และบางคนที่ชอบจูจูสึไคเซ็นด้วยก็ ชั่งน้ำหนักกันครับแต่ตอนจบ เจ เจ เค ก็อาจจะ กำหมัด <laughs> ผมคนหนึ่งอะกำหมัด <laughs> จบแบบ เอ๊ะ แต่ก็นะ ผู้เขียนก็ก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ผู้วาดก็มีสิทธิ์ที่จะวาดให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของอาจารย์นะครับ ก็นานาจิตตัง อืม เราเป็นแฟนคลับเขา อันนี้ขอเป็นช่วงระบายหน่อยแล้วกัน อืมสำหรับ เจ เจ เค นะ ถ้าเรารู้ข่าวมา จริงๆ เปิดอ่านในมังงะพัดก็ได้นะครับ เปิดอ่านในมังงะพัดได้แอปถูกลิขสิทธิ์เนาะ อืม ก็จะแบบหืม จบอย่างนี้ จบเหมือนชาแมนคิงเป๊ะ แต่ชาแมนคิงนี่ปลาหมอนของจริง ไม่นับรุ่นลูกนะ รุ่นลูกน่าจะ น่าจะจบดีกว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คร่าวๆมานี้กันครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็บ่นถึง เจ เจ เค ขอนอกเรื่องหน่อย ก็ไหนๆก็ collab เดือนสิบเอ็ดเนาะ ก็พูดถึงหน่อยแล้วกัน ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปได้แต่วันนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากกันครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน เจนี่ปัตตาเน่